โอ้ นี่หาดในหาน ลมแรงมากคลื่นก็สูงนะฮะนักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะเขามาสนุกกัน นี่ฮะหาดในหานหาดในหาน ลงไม่ได้เลย น้ำมาถึงที่เขากางร่มให้นักท่องเที่ยวนอนกันเลยโอ้โหดูสิเขาสนุกกันจังแต่ว่า คนชอบเขาก็เล่น นี่ฮะตรงเต็นท์เนี่ย คนจะ คนอาจจะน้อยๆหน่อยช่วงนี้มันหน้า low season นะฮะคนน้อยหน่อยแต่ก็มีฮะดูดิครับ คลื่นแรงมาก นักท่องเที่ยวก็ยังมากันอยู่ทั้งฝรั่งทั้งจีนทั้งรัสเซีย นี่ฮะ แรงสุดยอดเลยคลื่น ตูมๆกันเลย อันตรายนะฮะอย่าออกไปลึกๆหรือว่าใครที่ว่ายน้ำไม่แข็งแรงก็อย่าออกไปนะฮะ ดูฮะก็มีเด็กๆอยู่นะแต่เขาก็จะมีพ่อแม่ดูแลกันอยู่ อันตรายนะอันตรายธงแดงตลอดหาดนะธงแดง ระวังกันเยอะๆดูฮะดูฮะจูงมือแม่วิ่งไปแล้วเห็นทะเลยังก็เห็นขนมสนุกจริงๆเลย โอ้โหสุดยอดสุดยอด สวยมากสวยมาก นักท่องเที่ยวก็เยอะ นี่ตรงนี้ วิ่งไปไหนหำน้อยโอ้ ต้องจับกันแล้วเดี๋ยวคลื่นก็ลากลงไปในน้ำกันแล้วครับ ดูกันให้ดีสนุกมาก ตรงนี้ มีหลายคู่ สนุกสนาน จีนที่ไม่ลงเล่นน้ำก็ถ่ายรูปกันจัง คนที่ลงก็ลงไป คนที่อาบแดดก็มีกันอยู่นอนอาบแดดกันเกลื่อนหาดอยู่เนี่ย คนจะน้อยๆหน่อย แต่ก็โอเค นี่ฮะบรรยากาศ นี่ มาเล่นกันมาเล่นกันพ่อแม่ลูก นี่แหละครับหาดกะตะ บรรยากาศประมาณนี้ ตอนนี้เที่ยงอยู่นะเที่ยงอยู่ ลมแรงคลื่นใหญ่ สนุกดีนะแต่ว่า ลงเล่นแบบต้องระวังตัวหน่อยไม่แข็งแรงก็อย่าออกไป อย่าคิดว่าตัวเองเก่งกับทะเลอันตรายมากนี่นี่นี่ นี่กระโดดลงไปเลยคนที่ชอบเล่นคลื่นเขาก็กระโดดลงไปเล่นกับคลื่น สนุกครับสนุก